น้องเอิญราชบุรีและพี่หมอ เอาแต่หนวด พี่หมอกรุงเทพบุรีอ่า <laughs> อยากบุรีกับเขาบ้าง สาครอ่ะได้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 พี่เก๋พี่เก๋นี่เอาทุกคนเดี๋ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่เก๋ๆนะ อ่ารักเขาสาครบุรี เอฟ ซี กาญจนบุรีรายงานตัวค่ะ พาม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีครับเจ้าชาเจ้าชา ลำลูกกาบุรี <laughs> บูบี้ดอกแก้วก็มา <laughs> อะไรนะ เอฟ ซี เพชรบุรี เอฟ ซี กาญจนบุรี เอฟ ซี สาครบุรีและ เอฟ ซี ลำลูกกาบุรี <laughs>